สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัด ริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 95 หรือ 100 เซนติเมตรพับครึ่ง ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว นี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 นี่นะ เส้นที่ 4 นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 นี้เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 กันนะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง ในลักษณะนี้ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะกดๆจับๆให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐาน 8 ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา เอา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิมทีนี้ลีก็จะมาจับให้เห็นชัดๆนะคะ ตรงช่องที่เราจะเสียบนะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เส้นที่ 3 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะ แล้วลีก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ นี่นะ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง 8 เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นะ ทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา เส้นที่3จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็นับตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขาถัดมาเลยนะคะ1 2 3นี่นะขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่3นี่นะคะแล้วก็จะลอดผ่านอีก3ช่องนะนี่นะคะมองเห็นไหมคะ1 2 3แบบนี้นะให้ริบบิ้นมาออกตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะกลีบจะได้ในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับเอียงลงมาด้านหน้าในลักษณะนี้ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี้เลยนะ ถัดกันมาเลยนะคะให้อยู่ด้านบนเส้นที่เราสอดลงมาตะกี้นะลอดผ่านมา3ช่องเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะจับริบบิ้นพับเอียงลงมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลอดผ่านตรงตัวดอกนะเปิดกลีบแรกดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงช่องตัวดอกนะคะ นี่นะ ตรงด้านหน้าเส้นที่เราสอดผ่านมานะคะเส้นที่7นะ สอดลอดผ่าน3เส้นลงมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ตรงหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ แบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะ นี่นะคะ พอเรียบร้อยสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้น ถัดจากเส้นของเขานี่นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกจันทิมา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ